เอาอัดคลิปเดี๋ยว <laughs> คลิปเมื่อกี้กูนึกไม่ได้อัด สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเกม Roblox กันอีกครั้งนะหลังจากที่หายไปเดือนหนึ่งนะโหบอกเลย <laughs> ขี้เกียจทำนะมันไม่มีไอเดียนะ แต่ไม่เป็นไรวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันดีกว่า คลายเครียดนะฮะแล้วตอนนี้ก็อยู่ใน map ของไอ้มันชื่อ map มาเดอร์ป่ะ แล้วก็ map ตัวนี้นะครับโอ้โหคนไทยเป็นคนสร้างนะครับโอ้ถือว่าดีเลยนะ ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลย แล้วก็มีตัวละครคือแบบเยอะจัดเลยอะดูดิ เดี๋ยวเรามาเล่นตัวที่แบบว่าน่าจะเท่กันดีกว่า ไอ้วาวนี้ดีกว่าไอ้เหี้ย Zero One เฮ้ยเปิดมาก็แปลงร่างเลยอะวัยรุ่น เฮ้ย double เฮ้ย อ๋อเล่นกลัวมาดิ ก็มาดิครับ เป็นอมตะเว้ยทำอะไรกูไม่ได้หรอกมึง อะถือว่ารีวิว Zero One ด้วยแล้วกัน มึงจะไปไหน มึงทำกูแล้วมึงจะไปไหนวัยรุ่น มึงจะไปไหน skill หนึ่งคือการใช้ดาบ skill สองคือเตะ ใช่ไหมแต่ต้องอยู่ใกล้ๆ อุ้ยอุ้ยไม่เปิด ulti คอร์เดอร์คิก เดี๋ยวผมต้องอันนี้ก่อน เฮ้ยมึงตีกูแล้วมึงหนีกูนี่คือเหี้ยอะไร ไม่เข้ามาในป่าดูดิ วันหนึ่งผมต้องกด skill 3โป๊ะโดน อุ้ยไม่ยอมตาย อะไรวะ ยังไม่ได้รีวิวเลยอะโอ้ยลิ้นพัน เนี่ยจีโอมันไงเฮ้ยไม่ใช่จีโอพูดผิด โอ้ยไม่ได้ทำคลิปนานแล้วหล่นว่ะอันนี้ Zero One นะโอ้สวยนะเข็มขัดก็ทำดี เป็นหลังโอเคดีหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นใครอะนั่นใครอะวัยรุ่น ไม่พิแซบเลยสิครับ เฮ้ย นี่มัน skill 2ปึ๊บ โอเค ulti skill 4 Rider Impact เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิด ulti ถอยก่อน มาแล้วผม โอ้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 ยแม่งระยะแม่งได้ ผมต้องอยู่ใกล้มันนะฮะ มันแปลงร่างเป็นร่างค่าสุดยอดได้ด้วยนะ มันเป็น Zero One ร่างสีดำ สีดำขาว อ๋อทำอะไรกันนะวัยรุ่น ขอเก็บ ulti หน่อยแล้วกัน ยืนทำคลิปกันเหรอวัยรุ่น ยืนทำคลิปกันเหรอวัยรุ่น มาจัดไป กด skill ไม่ได้ฮะ มันมีคนปล่อย ulti อยู่ โอ้ย ผมต้องตีก่อนทุกคน โอเค ulti ผมได้ละ เปลี่ยนร่างครับผม ร่างสีดำ ขาวนะผม Rider Kick รัวๆ Rider Kick รัวๆ เฮ้ยยังไง โดนแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยผมตายฮะ เป็น skill วงกว้างนะ ขอดูหน้าหน่อย เนี่ยผมซีระวันมาสุดยอด ถือว่าที่นะ ไปเล่นตรงนู้นบ้างดีกว่า ตูม โอ้โหติดเลย ติดเลย โอ้ยติดแล้วผม ใครมาเอาท่ามาได้กี่บาทมาวะ ผมติดทุกคนผมติด ผมโดนสตัน โอ้โหกลับร่างแรกนะฮะ แต่ก็ยังมีอันติอยู่ เดี๋ยวผมตีไม่ได้ผมติดบั๊กผมติดสตันอยู่ โอ้โหมันกดอันติใส่กู โอเค ฮึบ ชุบ โดน ผมโดนท่าไอตัวมาเดอร์แบ็คร่างใหม่โอ้โหเรียบร้อย Rider Impact โอ้โห โอ้เรียบร้อยติด ถือว่าตัวมันเก่งนะเนี่ยผมว่า โอ้ย โอ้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 ติดมากเอาผมยังต่อยได้อยู่นะ ตาย ผมจะตายทุกคนผมจะตายแล้วกลับร่างแรก แล้วก็กด reset reset ไม่ทัน มาเล่นอีกตัวหนึ่งก่อนจะปิดคลิปนะฮะ มันต้องเป็น เดี๋ยวผมให้ดูร่างคัดย่อของตัวนี้ดีกว่าผมว่าหลายคนชอบ เกมมุครับผม มาเกมมุร่างซอมบี้ Dangerous Zombie เดี๋ยวผมให้ดู เป็นเหี้ยอะไรตีแต่กูนะฮะ อุ้ยไม่โดนได้ไงวะ ไวรัสระบาดไอ้น้อง อุ้ยไม่โดนไปละไปละ ผมใกล้ได้ทุกคน จะเต็มหลอดแล้ว โอเคเต็มหลอดแล้วผม โอ้ย นี่จะได้ซอมบี้กู แป๊บนึงทุกคนผมติดบั๊กเรียบร้อยติดบั๊ก ติดบั๊กนะมันมีตัวหนึ่งมาขัดผมอะมันเลยติดบั๊กโอ้ยกำแท้ เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ มันติดบั๊กเมื่อกี้ นะ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ติดบั๊กติดบั๊กไม่นับนะ มันไปอะไรกันตรงไหนกันวะ ข้างบนปะ โอเค เดี๋ยวผมไปเล่นข้างบนกับ คนในเกมดีกว่า อุ้ย อุ้ยโคตรเก่ง ผมปล่อยไวรัสกัน โอเค โอเค ได้แล้วผมนั่งดิจิทัลซอมบี้ ไปไปเลยฮะปล่อยให้มันตีไป Dangerous Zombie ใครมาบังกูเยอะแยะวะเนี่ยฮะ เฮ้ยโอ้ยผมเผลอกด skill 3โหติดบั๊ก ผมเผลอกด skill 3ไปด้วยเนี่ย โทษทีนะทุกคนผมเผลอกด skill 3 skill 3ควรจะกดตอนเลือดน้อยๆนะ skill 3มันจะทำให้เลือดเราลดเยอะนะเราต้องกด skill ตอนที่ skill ตอนที่เลือดเราใกล้หมด มึงทำอะไรกูเมื่อกี้กูเห็นนะ ไอตัวปลอมโอ้โอ้โอ้โหโอ้โห เห็นไหมผมไม่น่ากดเลยแม่งรีบกดเกิน เฮ้ย อุ้ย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  ยังไม่ได้รีวิวร่างนะผมตายนะโอเคก็ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าสนุกดีแล้วก็อาจจะเล่นบ่อยแล้วก็ลงคลิปบ่อยแล้วหลังจากที่หายยาวๆนะ โอเคเดี๋ยวไว้ผมมาเล่นใหม่ละกันก่อนไปก็ แปลงร่างโชว์สักทีหนึ่ง รอบนี้เป็นวิซาน ไอ้เหี้ยแม่งกูจะปิดคลิปแล้วมึงยังจะมาอันนี้กูอีกเหรอฮะ อ๋อนี่ดาบเลย อ๋อนี้ตีพื้น อ่ะ ตีไม่โดน กูทำเพื่ออะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยดีเคท ไอ้ดีเคทแม่งหายตัวมาแล้ว ไม่มีเหรอ อ่ะไม่เป็นไรงั้นไปกันดีกว่า แล้วเจอกันใหม่ครับผมไปละ ถือว่าปิดคลิปแบบนี้แล้วกันโอ้ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว เล่นเกม Roblox โง่ๆ